พระวิญญาณกับพระวจนะนะคะ เหมือนกับ สบู่กับน้ำอย่างไรก็ตามเราจะบอกความจริงกับพวกท่านคือ การที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ เป็นการดีเป็นประโยชน์แล้วก็ได้เปรียบของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์ผู้เล้าโลม หรือองค์ที่ปรึกษาองค์ผู้ช่วยทนายผู้ฐานเผื่อผู้เสริมกำลัง ผู้ยืนอยู่เคียงข้าง ก็จะไม่เสด็จมาหาพวกท่าน นะคะเพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับท่าน แต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่านเพื่อให้ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับท่าน และเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงเปิดเผยให้เห็นและทำให้โลกรู้แจ้งในเรื่องของความบาป ความชอบธรรม ความซื่อตรงของหัวใจและความถูกต้องต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและการพิพากษา ที่เราสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะในยอห์นบทที่16ข้อ7ถึง8เห็นไหมคะพระวิญญาณเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ช่วยเป็นทนายเป็นผู้ช่วยอธิษฐานเผื่อเรา เป็นผู้เสริมกำลังและเป็นผู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างเรา นะคะพระธรรมตอนนี้ค่ะพระเยซูกำลังพูดกับสาวกของพระองค์ถึงบทบาทหน้าที่ต่างๆขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งหน้าที่ประการหนึ่งก็คือ พระองค์จะทำให้ เรารู้สึกถึงความผิดบาป ความชอบธรรมและการพิพากษา ในยอห์นบทที่17ข้อ17ถึง19พระเยซูทรงอธิษฐานต่อพระบิดาเพื่อสาวกของพระองค์ ว่า ขอทรงชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ ทำให้บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แยกเขาทั้งหลายไว้เพื่อพระองค์ ด้วยความจริง วจนะของพระองค์เป็นความจริง พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกนี้อย่างไร ข้าพระองค์ก็จะใช้พวกเขาไปในโลกอย่างนั้น และเพื่อเห็นแก่เขาทั้งหลายข้าพระองค์ก็ได้ชำระ ตัวของข้าพระองค์เองเพื่อพวกเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์หรือใช้คำว่า ข้าพระองค์ได้อุทิศตนถวายตัวของข้าพระองค์เองเพื่อพวกเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ คือมอบถวายทำให้ศักดิ์สิทธิ์ทำให้บริสุทธิ์ในความจริงค่ะ เราได้เห็นแล้วนะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานยังไงในชีวิตของเราทั้งการสำแดงความจริง ทำให้เรารู้สึก แปลกปรับในใจ สำนึกถึงความบาป ความชอบธรรมและการพิพากษา แต่ทำให้พระวจนะเกิดผลในเราแล้วก็ผ่านทางเรา คราวนี้เราเริ่มเห็นพระองค์อีกด้านหนึ่งในฐานะช่างถลุงผู้ชำระให้สะอาดและบริสุทธิ์โดยทรงให้เราสะอาดปราศจากความบาป ในเอเฟซัสบทที่5ข้อ24ถึง25อาจารย์เปาโลได้เขียนหนังสือส่งไปยังคริสตจักรกล่าวว่า ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของ ตนเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เพื่อว่าพระองค์จะทรงทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์ด้วยการชำระด้วยน้ำด้วยพระวจนะ เพื่อพระองค์จะได้ประทานคริสตจักรที่มีศักดิ์ศรี แด่พระองค์เอง ไม่มีด่างพร้อยไม่มีริ้วรอยหรือมลทินใดๆเลยแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ ตัวคุณ และข้าพเจ้า สามารถมองดูตัวเองผ่านเครื่องฉายเอ็กซเรย์ฝ่ายวิญญาณได้ เราก็คงจะมองเห็นแสงที่เต็มไปด้วยสง่าราศีส่องอยู่ในเราแล้วก็ผ่านตัวเรา แต่รู้ไหมคะว่า เราจะเห็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่มันอยู่ลึกๆอยู่ภายใน คือเราจะเห็นจุดดำๆเล็กๆหลายจุด จุดดำเหล่านี้คือรอยด่าง ที่ตกค้าง เพราะความบาปในจิตวิญญาณของเรานั่นเองค่ะ แล้วเราจะต้องทำอะไร จึงจะกำจัดรอยด่างเหล่านี้หรือมลทินเหล่านี้ออกไปได้เพื่อให้เราสะอาดจดไม่มีตำหนิหรือรอยใดๆอีกเลย เมื่อเจอรอยเปื้อนบนเสื้อผ้า เราทำยังไงกันคะ เราก็ใช้สบู่กับน้ำใช่ไหมคะในพระธรรมตอนนี้เราเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหมือนกับ สบู่ ของช่างซักฟอกและพระวจนะ ของพระเจ้าก็เปรียบเสมือนกับน้ำเรารู้แล้วว่าเราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะก็คือสบู่กับน้ำนั่นเอง พระวิญญาณคือสบู่ของช่างซักฟอก ส่วนพระวจนะ เหมือนกับน้ำที่มาล้างออกไป เมื่อข้าพเจ้านั้นได้มีโอกาสออกไปทานข้าวนอกบ้านข้าพเจ้าชอบสั่งอาหาร แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ข้าพเจ้าสั่งอาหารเนี่ย อาหารชนิดเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆแล้วมันก็จะกระเด็นเปรอะเสื้อผ้าของข้าพเจ้าแบบเต็มไปหมดเลย ข้าพเจ้าก็เลยหยิบผ้ากันเปื้อนออกมาถูๆๆตรงรอยเปื้อนทันที แต่ก็มีคนบอกว่า ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ความเปื้อนน่ะมันจะยิ่งซึมฝังเข้าไปในเนื้อผ้านะ แล้วมันจะทำให้กำจัดยากขึ้นไปอีกนะ แล้วคนคนนั้นก็บอกให้ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็แนะนำว่าเดี๋ยวนะ ถ้าคุณรอนิดนึง พอกลับไปถึงบ้านนะก็รีบเอาสบู่ธรรมดานี่แหละกับน้ำเย็นซักเลย คุณรู้ไหมคราบมันจะหลุดหายไปในทันทีเลย แต่เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่ชอบจัดการอะไรทันทีมันเลยเป็นเรื่องที่ยากมากที่ข้าพเจ้าจะนั่งรอแล้วค่อยไปซักอย่างถูกวิธี คุณกับข้าพเจ้าก็มักจะเป็นแบบนั้นในเรื่องของพระเจ้า เราพยายาม กำจัดรอยเปื้อนของบาปออกไปจากจิตวิญญาณของเรา ด้วยการ เหมือนเอาผ้าถูๆเสื้อทันทีทันใดอะค่ะก็คือเปรียบเสมือนกับด้วยการพึ่งพากำลังความสามารถของเราเอง แทนที่จะอดทนรอ แล้วปล่อยให้พระเจ้าทรงกำจัดมันออกไปด้วยสบู่และน้ำก็คือ พระวิญญาณ บริสุทธิ์และพระวจนะของพระเจ้า แต่ถ้ารอยเปื้อนมันฝังลึก จนซักล้างด้วยน้ำและสบู่แค่ครั้งเดียวก็ยังไม่สะอาด คำตอบก็คือว่าเราก็ต้องใช้สบู่มากขึ้น แล้วก็ต้องแช่มันเอาไว้สักคืนนึง เราบอกไปแล้วว่าสบู่หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นพระวิญญาณแห่งพระคุณ หรือฤทธิ์เดชของพระเจ้าซึ่งเข้ามา ทำการในตัวเราเพื่อจะทำในสิ่งที่เราทำเองไม่ได้ด้วยกำลังของเรา เราจะกำจัดคราบเปื้อนแห่งความบาปที่ฝังแน่นออกไปได้ยังไง เราใช้พระคุณ พระคุณและพระคุณที่มากขึ้นค่ะเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่ใช่ใช้แรงถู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 ขัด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  แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือฤทธิ์เดช ถ้าใช้พระคุณของพระเจ้าครั้งเดียวยังไม่พอ เราก็ต้องพึ่งพระคุณเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ให้เวลาพระคุณที่จะทำการอย่างทั่วถึงเพื่อกำจัดคราบเปื้อนและแทรกซึมเข้าไปจนทั่วจากนั้นเมื่อมีการใช้พระวจนะตามเข้าไปอีก คราบนั้นก็จะหลุดออกมาจนหมดจด สบู่แห่งพระวิญญาณและน้ำแห่งพระวจนะมีพร้อมไว้ให้เราใช้อยู่แล้ว ถ้าเราใช้ทั้งสองสิ่งนี้ชีวิตที่เคยแปดเปื้อนชีวิตที่เคยยุ่งเหยิง ก็จะได้รับการชำระล้างจนสะอาดหมดจด1 เปโตรบทที่5ข้อ10ถึง11บอกไว้ว่า พระคุณสำหรับบาปทุกอย่างของเรา และหลังจากพวกท่านพ้นทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้น ก็คือผู้ประทานพระพรและความโปรดปรานทั้งหมดให้แก่เรา ผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้ามาในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์เองในพระเยซูคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงทำให้สำเร็จกระทำให้ท่านเป็นอย่างที่ควรจะเป็นและตั้งท่านไว้ให้มั่นคงอย่างปลอดภัยและเสริมกำลังทำให้ท่านตั้งมั่นอยู่ ขออานุภาพกำลังอำนาจสิทธิอำนาจการครอบครองจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมนน้องคะวันนี้ เราจะตอบสนองยังไงในฐานะที่เรามีความบาป ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนคุณและข้าพเจ้ารักพระเจ้าใช่ไหมคะเราจึงไม่ต้องการทำบาปแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ว่าเราจะพยายามบังคับตัวเองเพียงใดในที่สุดเราก็ลงเอยที่ทำการเสื่อมไปจากพระสิริของพระเจ้า ในโรมบทที่3ข้อ23เราต้องผ่านกระบวนการใดบ้างเพื่อจะมีสันติสุขกับพระเจ้ากับตนเองถ้าเราทำบาปไปแล้ว ส่วนใหญ่ เหตุที่ข้าพเจ้าทำบาปก็เพราะว่าข้าพเจ้าน่ะไม่ได้รอคอยพระเจ้าแต่พยายามจัดการทุกเรื่องราวด้วยกำลังของตนเองแทนที่จะอดทนแล้วปล่อยให้พระเจ้าแห่งพระคุณทำในสิ่งที่ดีที่สุดข้าพเจ้ากลับรีบเร่งและพยายามจัดการกับปัญหานั้นๆด้วยตนเองและผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เกือบจะเป็นหายนะอยู่เสมอ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเตือนข้าพเจ้าเรื่องที่ข้าพเจ้าชอบด่วนสรุปและตัดสินเรื่องราวต่างๆก่อนเวลาอันควร ข้าพเจ้ามีนิสัยเสียมากเป็นพิเศษในเรื่องหนึ่งก็คือด่วนสรุปความคิดเห็นการกระทำหรือท่าทีของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รอคอยให้พระเจ้าสำแดงว่าจริงๆแล้วความจริงมันเป็นยังไง และก็มีแนวโน้มที่ชอบพูดมากด้วยเป็นคนที่ไวในการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง มันไม่น่าแปลกเลยว่าหลายครั้ง ปากของข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้านั้น มีเหตุ ต้องได้รับผิดชอบอยู่บ่อยๆ ข้าพเจ้าพูดเรื่องที่ไม่ควรพูด จนทำให้บางคนนั้นเกิดความไม่พอใจ เมื่อถึงขนาดนั้นแล้วแทนที่จะยอมให้พระเจ้าจัดการแก้ไขปัญหา ข้าพเจ้ากลับบ้าบิ่น พยายามที่จะขจัดคราบและปลอดเปื้อนในความสัมพันธ์นั้นด้วยตนเองซึ่งก็เกิดจากความใจร้อนและการไม่รู้จักควบคุมของตนเองแท้ๆ และเมื่อข้าพเจ้าทำบาป แทนที่จะใช้พระคุณอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้ามากๆข้าพเจ้าก็มักจะพยายาม แบบสะบัดรอยเปื้อนของความรู้สึกผิดด้วยการปรับโทษไปที่ปัญหานิดหน่อยแทนที่จะพยายาม ทำสิ่งที่มันถูกต้องก็คือสารภาพบาปและรับการอภัยโทษจากพระเจ้าในทันที ข้าพเจ้าคิดไปว่าข้าพเจ้าต้อง ทรมานตัวเองสักพักหนึ่ง ข้าพเจ้าเดินไปพร้อมกับความรู้สึกไม่ดีพยายามแก้ไขสถานการณ์แล้วก็สัญญากับพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้าช่วยให้ข้าพเจ้าผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ ข้าพเจ้าจะไม่ทำผิดอีก และข้าพเจ้าก็ทำบ่อยมาก จนอย่างน้อยก็มีสิ่งที่ดีอันหนึ่งเกิดขึ้นคือข้าพเจ้าได้รับการสำแดงมากมายเกี่ยวกับเรื่องพระคุณ ดังนั้นหลังจากที่ข้าพเจ้าได้ก่อความวุ่นวายไปจนทั่วหมดแล้วสุดท้ายข้าพเจ้าก็หยุดคิดและก็พูดกับพระเจ้าว่า โอ้พระองค์ พระองค์เจ้าข้า ทำแบบนี้แล้วไม่เห็นได้อะไรเลย การรู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เห็นจะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย การตั้งใจและการสัญญาก็ไม่เห็นจะช่วยปกป้องลูกไม่ทำผิดซ้ำได้อีกเลย ลูกพยายามทำอะไร จนตัวเองท้อแท้สิ้นหวังซึ่งก็ไม่เห็นทำอะไรมันดีขึ้นเลย ลูกขอมอบถวายตัวเองและสถานการณ์นี้ไว้กับพระองค์แล้วขอประทานพระคุณและพระเมตตาเพื่อปกป้องรักษาลูกไว้ในสันติสุขอันสมบูรณ์ของพระองค์โอ้พระเจ้าขอประทานฤทธิ์เดชเพื่อให้ลูกจะดำเนินไปในทางที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิด โดยสรุปก็คือข้าพเจ้ากลับใจใหม่ค่ะข้าพเจ้าปิด นะตัวเองจากสิ่งนั้นแล้วก็เปิดช่องทางแห่งความเชื่อออกมาแล้วก็ขอให้พระเจ้าเทพระคุณเข้ามาผ่านช่องทางนั้นข้าพเจ้าทูลให้พระเจ้าช่วยปกป้องข้าพเจ้าจากบาปแห่งการทึกทักเอาไปเองอย่าให้ข้าพเจ้าด่วนสรุปเรื่องและตัดสินคนอื่นก่อนที่จะทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด พระวจนะของพระเจ้าบอกเราว่าเราได้รับในสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาโดยอาศัยความเชื่อและความอดทนนะคะพี่น้องอยู่ในฮีบรูบทที่6ข้อ12ทำให้เราแน่ใจว่าถ้าเราเฝ้าคอยพระเจ้ามอบชีวิตของเราให้กับพระองค์โดยสิ้นเชิง พระเจ้าจะทรงกระทำให้เราสมบูรณ์ เป็นคนที่เราควรจะเป็นและพระองค์จะตั้งเราไว้ให้มั่นคงค่ะและจะเสริมกำลังของเราให้เราหนักแน่นขึ้น ทำไมเราต้องประสบความทุกข์ยากด้วย ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายต่อหลายครั้งความทุกข์ยากเกิดขึ้นเพราะเรานี่แหละไม่ได้เรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้าเพียงพอ เพื่อจะช่วยป้องกันเราจากการทำบาปพี่น้องค่ะและเมื่อเราล้มลงในความบาปเราก็เป็นทุกข์ เพราะความรู้สึกว่า เราทำให้พระเจ้าหรือตัวเองผิดหวังอีกแล้ว เราเกลียดในสิ่งที่เราได้ทำ และยอมรับความจริงไม่ได้ว่าเราไม่มีความสามารถพอที่จะบังคับตนเองไม่ให้ทำบาป คำตอบนะคะสำหรับความบาปก็คือพระคุณค่ะพี่น้องในโรมบทที่5ข้อ20ไม่ว่าอะไรจะเป็นสาเหตุของความบาปและความทุกข์ของเรา เพียงแต่เราคอยเปิดช่องแห่งความเชื่อไว้ นะเราก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาทุกอย่างจากพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น และเมื่อข้าพเจ้าเห็นตัวเองทำผิด แต่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ข้าพเจ้าจะรู้สึกเป็นทุกข์มาก จนกว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยจริงๆ แล้วมันเป็นผลดีเพราะเมื่อการปลดปล่อยของพระเจ้ามาถึง ข้าพเจ้าก็จะรู้สึกชื่นชมยินดีในพระคุณของพระเจ้า พี่น้องคะการดิ้นรนด้วยความพยายามฝ่ายเนื้อหนัง ไม่มีทางจะทำให้ใครได้รับการปลดปล่อย แต่พระคุณของพระเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะ ถ้าเรามีปัญหาหนักจำไว้นะคะพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับความอ่อนแอทุกด้านของเราค่ะ2โครินธ์บทที่12ข้อ9พระเจ้าไม่ได้เพียงแค่หยิบยื่นพระคุณแก่เราเท่านั้นนะคะแต่พระองค์ทรงหยิบยื่นพระคุณและมากขึ้น ทางของพระองค์มีความช่วยเหลืออย่างล้นเหลือค่ะไม่ว่าเราจะได้ใช้ไปมากแค่ไหนก็ตามมันก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่มากมาย พระเจ้าขอหนุนใจนะคะให้ท่านก้าวเข้าสู่มิติใหม่ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าจงดำเนินชีวิตในพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยกำลังของตนเองผลลัพธ์ที่ตามมามันน่าอัศจรรย์ใจมากจำไว้นะคะพระวิญญาณคือสบู่และพระวจนะคือน้ำ ท่านถูกชะล้างด้วยไฟพระวิญญาณ และอย่าลืมนะคะให้น้ำเป็นพระวจนะเข้ามาเนี่ยเป็นพระคุณของท่านนะคะ ฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ